นี่ฮะก็ตอนนี้รถเสี่ยเอแกมาถึงหน้างานที่เรียบร้อยนะทุกคน ก็ทำการเทดินเนี่ย ก็น้ำหนักเนื้อประมาณสามสิบนะไม่ขาดนะ กับระดับนี้นะ นี่ฮะก็ ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจมฟูโซ่บอดินนะวันนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวชมมากับรถเสี่ยเอนะ กับที่ผมถ่ายไปข้างต้นกับเจ้าเฉินหลงห้าสองเจ็ดนะวันนี้ นี่ฮะพาเพื่อนๆเข้ามา ดูบรรยากาศภายในกับรถเสี่ยแกหน่อยฮะ เนี่ยแกมุงหลังคงหลังคาใหม่นะรถแกเปลี่ยนแปลงตลอดฮะ ไปไปดู กลับกล้องกับดูด้านหน้า เนี่ยตอนนี้ก็อยู่รถเสี่ยเอที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยบรรยากาศด้านบน ไม่มีเด็กมาซ่อนอยู่นะเสี่ยนะ <laughs> โอ้โหเนี่ยกระจกรถแกเป็นเฟืองท้ายนะเสี่ยเอบอกกับ เอฟ ซี หน่อยดิ
อะไรนะ
เฟืองท้ายแกเป็นของเดิมอยู่ไหมเนี่ย
หกหกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์ไปแล้วเกียร์ล่ะ
เกียร์เดิม
เกียร์เดิมเครื่องกี่แรง
สองยี่เดิมเดิม
เครื่องยังสองยี่อยู่เหรอเดิมไง เดิมจริงป่ะไม่รู้เนี่ยเสี่ยแกชอบหมกด้วยนะ เช้ารถเสี่ยแกติดให้ผมไปขับ ก็ไปขับมารถแกก็แรงดีนะ แกโหลดเบาะมาใหม่เนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวผมว่าจะทำอย่างเสี่ยเอแกบ้างเนี่ยเขาทานกัน ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะว่าเผื่อเสี่ยแกไปหลอกสาวๆไหนก็ดูไว้
มีอะไรกันนะ
ไอเสี่ยเปิดไปบอกลุงก่อนดิ เขาไล่เราเปล่าเราไล่เราไล่บัว
ว้าว
เอ่อน้ำหนักรถเปล่านี่หนักเท่าไหร่เสี่ยคันเนี้ย
สิบเอ็ดครึ่ง
สิบเอ็ดตันครึ่งหนักอะไรหนักออปชั่นหรือว่าหนักตัวถังรถเนี่ย
หนักหนัก หนักก็บอกก็บอกใหญ่
กระบอกกระบอกอะไรกระบอกดำเหรอ เฮ้ย เขาให้วัวไปก่อนปะ เขาถึงวิ่งมาสลักหน้าเราเนี่ย นี่นะแหมบนรถเสี่ยแกก็จัดเต็มเหมือนกันนะ หมดไปอะไรในเสี่ยกับค่าลายแต่งนะครับ
อย่าอย่าไปนับ
อย่าไปนับ เนี่ยกัดชุดเสียแกจัดหวอมาใหม่ฮะอยู่ด้านบนหลังคาเนี่ยยังไม่ต่อสายต่อยัง
ยังยัง
แหมจะให้ฟังเสียงสักหน่อยฮะลองเอาไปจิ้มมาแบตให้ฟังได้ไหม
โอ้
หรือ
ไม่มีไม่มีสายอะไร
ยกมาแบตขึ้นไปก่อนได้ไหม ติดวัว ไปเดี๋ยวรอตัดตอนรถเสียแกใส่ดินเลยแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวไปดูด้วยว่าจะใส่เยอะหรือเปล่าฮะ ก็ตอนนี้มาถึงบ่อดินที่เรียบร้อยนะทุกคนเนี่ยใส่รถไปแล้วหนึ่งตักนะ ก็งานที่ผมวิ่งอยู่นี่ก็เป็นงานแบกกันทุกคนนี่ฮะ กับรถเสียเอแกจัดเต็มเลยนะ แกจัดไฟมาเนี่ย เจอรถแกแต่ละทีนี่ เปลี่ยนแปลงตลอดนะ กับเครื่องสองยี่เดี๋ยวเสียแกว่า กำลังดำเนินการอยู่นะเดี๋ยวลูกจะมาไวๆนี้นะ จะเลิกวิ่งเดี่ยวแล้วฮะเพราะว่างานส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะ เป็นงานพ่วงแล้ว เนี่ยหวออยู่บนหลังคานู่นนะ แต่ว่างาน นี่ฮะพื้นที่มันเป็นลักษณะดินทรายนะเมื่อเช้ามันเละนะทุกคนมันไม่ได้เป็นสภาพนี้เมื่อเช้าผมวิ่งอ่ะ เดี๋ยวให้เสียแก ขับเดินหน้ามาก่อนฮะ มากับเจ้าโคมัตสุนะรถเอ่อเช่านะอันเนี้ย งานเขา งานใหญ่นะวันนี้ผมก็มาได้ร่วมงานกับเขา ก็เพื่อนๆพี่ๆท่านใดอยู่ทั้งเขตอำเภอหนองบัวเจอก็สามารถทักทายได้นะกับทีมงานนี้ฮะ ผมก็วิ่งอยู่ที่นี่นะฮะเจอก็ทักทายกันได้ เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปว่าข้างต้นว่าเขตทางนี้ส่วนใหญ่เป็นเฉินหลงหมดนะ เนี่ยนุ่นก็ไม้คันหนึ่งละ เสียเสือ อันนี้ก็ลุงแขกนะ มาร่วมงานด้วยกันตลอด เดี๋ยวรอเสียแก เดินหน้ามาก่อนฮะเดี๋ยวไปด้วยกัน ก็นานๆก็ได้มาเจอกับเจ้าเฉินหลง แต่งสวยๆอย่างเงี้ยนะ กับรถเสี่ยเอ หรือว่าตระกูลพุ่มขามนี่ฮะ ของดีเมืองพิจิตรนะคันนี้ ไปด้วย จะหนีกันเลยไง ไอใส่เกียร์สามให้ดูมั้งเนี่ย
โอ้ ดับเลยเถอะ
อัดอัดสองได้ไหม
ไม่ได้อะข้างนู้นนะห้องบนนู้นน่ะ
อันนี้เกียร์อะไรนะเสีย หนึ่งโลหรือหนึ่งไฮ
หนึ่งโล
ใส่ไฮไหวไหมไง
ไหว
ไอโชว์เล่นควันโชว์ทีเนี่ย พ่นหมึกให้ดูหน่อย
ไม่มีมือเลย
สามชาสามชากันนะขอสามชาหน่อย สามชาโชว์ทิ้ง
อายเขา
เฮ้ยสามชาโชว์ทิ้งโชว์ เอฟ ซี หน่อย สามชากัน <laughs> ไปบีบไปใกล้วัวให้วัวเขาตื่นกันนะให้เขาได้ อันนี้เกียร์อะไรเสียนะ สองไฮหรือสองโล
สองไฮ
สองไฮแล้วเนี่ย โอ้ขับไหวกันเนี่ยไหวงี้เลยไงผมขึ้นมาไม่ขนาดนี้เลยเนี่ย
รถทำเที่ยวไม่ใช่รถเช่า
<laughs> น้ำหนักประมาณกี่ตันเนี่ยเสียบรถเนี่ย กะไว้เนี่ยคร่าวๆเนี่ย สามสิบได้ไหม
น่าจะได้อยู่
<laughs> สามสิบตันนะทุกคนเนี่ย
เอาเปลือกซิ่ง
<laughs> ใส่อย่างก็เข้าเปลือกเลยนะไม่ได้ไปถ่ายข้างบนให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยฮะ เดี๋ยวเห็นแล้วจะร้องนะใครว่าใส่ น้อยๆเนี่ย ถึงงานก็ต้องบุกนะเดี๋ยวเสี่ยแกกำลังดำเนินการ จัดการลูกพ่วงนะอาจจะเจอกับแก อีกทีนึงก็ อาจจะต่อลูกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เก็บเล็กผสมน้อยก่อนฮะเพราะว่าเมียแกเยอะต้องค่อยๆเก็บเงิน <laughs> ส่งเมีย เอ๊ะกว่าจะไปถึงบ่อนี่ไล่สุดเลยไหมยันห้าไฮเลยไหม ถึงไหม
อ่าไม่เคยได้ใส่สักที
นะเต็มระยะแค่นี้ก็เต็มที่ก็สี่ไฮเนาะ
อ่าไม่ไม่ได้ใส่แล้ว
สี่ไฮ ก็อยู่ที่เราขับนะเพื่อนๆกับเจ้าเฉินหลงเนี่ยฮะ เสียงอะไรนะ
พวกมัน
ปั๊มเงี้ย
รอด
ก็หลายๆท่านก็เห็นเคยพูดกันมานะว่าเฉินหลงบางคนก็ไม่กล้าขับครับเพราะว่ากลัวพวกเฟืองอะไรแตก ก็มันก็ไม่เกี่ยวนะถ้าคนเคยขับอยู่ ประจำเรา เอ่อรู้หลักนะการเข้าเกียร์มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาฮะ อย่างพวกชุดลมชุดอะไรเงี้ยถ้าเราปล่อยมันอาจจะ แตกหรือว่าชุดไปยิงโลยิงไฮลมมันไปไม่เต็มที่เงี้ยบางทีมันอาจจะขบฟันเฟืองกันก็ ทำให้เกิดเสียหายในห้องเกียร์ได้นะ ก็ส่วนใหญ่เลยเฉินหลงเจอนี่ปัญหาอะไรเสีย
เกียร์พัง
เกียร์พัง
พังง่าย
เป็นเป็นหลักเลยใช่ไหมของเฉินหลงนะหรือว่าบวกกับอายุรถมันเยอะด้วยหรือเปล่า มันจะเกี่ยวกันไหม
อยู่ที่คนขับแหละ
อยู่ที่คนขับไง ล่าสุดนี่เห็นเสียไปยกเกียร์มันเป็นอะไรเกียร์เห็นไปยกลงไม่ใช่เหรอ
ไฟวิ่งแตก
ไฟวิ่งแตกอันนี้อยู่ที่ตีนคนขับหรือว่าอยู่ที่รถ
มันเกียร์มาหลายรอบแล้วนะฟาง
อ๋อ ส่วนใหญ่เกียร์นี่เกียร์แตกนี่ตัวไหนมันแตก
โอ้ไม่เคยสักที
ไม่เคยเงี้ยเห็นไหม ก็บางคนที่เขาขับอยู่ประจำนะ ก็ผมก็ไม่เคยเจอนะผมก็ขับเฉินหลงอยู่ ก็ไม่เคยมีปัญหากับระบบเกียร์นะทุกคน ก็อย่างที่ผมบอกไปผมก็เป็นกับเฉินหลงก็ขับเฉินหลงมาตลอดนะ ก็เรารู้จังหวะรู้การเข้าก็ไม่ยากนะเพื่อนๆ อันนี้รถเสี่ยเอกี่ปีแล้วเนี่ย มาอยู่ด้วยกันเนี่ย
หกปีเจ็ดปีนี้แล้ว
หกปีเจ็ดปีนี้แล้ว เจ็ดปีนี้แล้วนะถ้าอายุรถเต็มๆล่ะ
โอ้ยี่สิบกว่าแล้วพศสามแปดอะ
<laughs> พศสามแปดก็ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีได้นะ รวมๆสามสิบปีแล้วนะรถเนี่ยฮะ ก็ยังเป็นขวัญใจบ่อดินนะกับเจ้าเฉินหลงฟูโซ่เนี่ยนะ เดี๋ยวต้องไปเอารถเจ้าของฮะจอดเสียสละมาเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ดูกันกับรถเสี่ยเอฮะ ก็นานๆได้เจอกันก็มาเก็บภาพสวยๆให้ได้ชมกัน ก็เจอเสี่ยแกที่ไหนก็ทักทายได้นะ ถ้าจะเอาของฝากอะไรก็ติดต่อพวกเด็กอะไรให้เขาได้ เพราะว่าเสี่ยแกชอบเที่ยวเด็ก <laughs> เดี๋ยวตัดออกไปตอนนี้ ก็อย่าลืมนะใครถูกใจคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมจะทำงานที่ไหนก็จะเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็มีโครงการจะไปวิ่งไหนต่อเนี่ยเสียเสร็จจากหนองบัวเนี่ย
วันวันกลับวันวัน
กลับขอนหวานก่อนไงอ่าใครเจอเสี่ยเอที่ขอนหวานก็ทักทายได้นะ ของดีเมืองพิจิตรนะเนี่ย นี่นะสับโลสับไฮก็ไม่มีดังก็แก๊กนะมีไหม ไม่ดังนักนะ
มีแล้วแต่จังหวะเลยต้องจังหวะ
รถแก รวมๆสามสิบปีนะยังสภาพสวยกว่ารถผมอีกนะทุกคน ความเร็วเท่าไหร่นะเสีย ไม่ไม่ตรงปะเนี่ย
ไปถึงสี่สิบเลย
<laughs> ไม่ใช่แล้วมั้งอย่างเงี้ย อันนี้เกียร์อะไรแล้วเนี่ย
สี่สี่ไฮ
สี่ สี่ไฮแล้ว
ได้แค่นี้แหละก็ถึงหน้างานแล้ว
นี่นะ เนี่ยอันนี้ก็อยู่เกียร์สี่ไฮนะมันจะเป็นช่วงมอนะ ช่วงตีนเข่าฮะรถหนักก็ ถือว่าวิ่งดีนะระดับเนี้ยฮะทุกคนเนี้ย ก็ประมาณสี่สิบ สี่สิบ ได้มั้งสี่สิบเนาะ
ได้
รถหนักรวมๆสามสิบตันก็ นี่ฮะหลังถนนก็สี่สิบวิ่งสักสี่สิบก็พอฮะ ก็ระยะทางก็ประมาณสองกิโล หน่อยๆ เฮ้ยใครวะเสี่ย
ผู้พัน
ใช่ผู้พันไหม
ใช่ใช่
อ่ะเขาจะว่าผมจอดอู้ทำไมวะ เขาด่าไหมจอดอู้อะ
ยิงเกี่ยว
ฮะ
ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ฮะ
ตาหวานนะ
เฮ้ยบ้าไงอันนี้ของผม ปล่อยราคาไอ้สักล้านสองมีคนซื้อไหมเนี่ย นี่ไงผู้ใหญ่ยวนนะ
เนี่ยนะ
<laughs> นี่ฮะก็ตอนนี้รถเสี่ยเอแกมาถึงหน้างานที่เรียบร้อยนะทุกคน ก็ทำการเทดินเนี่ย ก็น้ำหนักเนื้อประมาณสามสิบนะไม่ขาดนะ กับระดับนี้นะ นี่ฮะก็ เจ้าของงานรอสั่งการอยู่นี่ฮะผู้พัน ก็เจอแกที่ไหนก็ทักทายได้นะ กับเสี่ยเอเนี่ยเดี๋ยวมีโครงการจะเข้าไปวิ่งคอนหวันนะทุกคน รถผมครับ เนี่ยเดี๋ยวเทดินก่อน